มะเร็งกระดูกรักษาได้ไม่ต้องตัดขา สวัสดีค่ะ ดร.วริศราดาวันนะคะ หมอปอสำหรับประเด็นวันนี้นะคะ ที่จะมาเล่าให้ฟังก็เกี่ยวกับมะเร็งกระดูกนะคะ ซึ่งเป็นอีกมะเร็งหนึ่งที่เกิดจากการแพร่กระจายของมะเร็งตัวอื่นมาหามะเร็งกระดูกก็เป็นอุบัติการณ์หนึ่งนะคะ และปัญหาที่สำคัญนะคะก็คือว่าเราจะรู้ทันอย่างไรนะคะในการป้องกันตนเองนะคะ มะเร็งกระดูกเนี่ยนะคะเป็นโรคของเด็กที่โตหน่อย เด็กวัยรุ่นแล้วก็วัยหนุ่มสาวนะคะ พบมากในกลุ่มคนที่อายุต่ำกว่า 35 ปี และเจอเยอะที่สุดในช่วงอายุระหว่าง 10-20 ปีนะคะ ซึ่งเป็นช่วงสำคัญของลูกหลานของเรานะคะ บางครั้งนะคะ ทั้งในเด็กเล็กและจนถึงผู้สูงอายุเนี่ยก็อาจจะพบมะเร็งกระดูกได้นะคะ แต่เพียงแต่ 6% เนี่ยจะเจอโรคมะเร็งในเด็กทั้งหมดนะคะ พบมากในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะ ที่แตกต่างกันอาจจะมีเล็กน้อยนะคะ มะเร็งทุกชนิดสามารถกระจายมาที่กระดูกได้ โดยจะมีมะเร็ง 5 ชนิดที่กระจายมาที่กระดูกก็คือมะเร็งของต่อมไทรอยด์ของไตนะคะ ของต่อมลูกหมากของปอดและเต้านมนะคะ บางมะเร็งถึงมาจบอยู่ที่มะเร็งกระดูกนี่เองนะคะ ต่อมานะคะ โรคมะเร็งกระดูกเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ชนิดนะคะ ก็คือชนิดปฐมภูมินะคะ ซึ่งเป็นมะเร็งที่เกิดจากเซลล์ของเนื้อเยื่อของกระดูกเองนะคะ มักจะเกิดในอวัยวะกลุ่มพวกระยางก็คือแขนขานะคะ ส่วนใหญ่มักเกิดใกล้ข้อหรือข้อเข่าข้อสะโพกข้อไหล่นะคะ โรคมะเร็งกระดูกชนิดที่2นะคะ ก็คือทุติยภูมินะคะ หรือโรคมะเร็งกระดูกที่เกิดจากการที่มะเร็งอื่นแพร่กระจายมาที่กระดูก ซึ่งประมาณ 30-40% ของมะเร็งที่กระจายมาจะพบที่แขนขาและประมาณ 50-60% ที่จะกระจายมาตรงบริเวณส่วนกลางของกระดูก เช่นกระดูกสันหลัง กระดูกเชิงกราน กระดูกซี่โครง และกระโหลกศีรษะ เป็นต้นนะคะ คราวนี้โรคมะเร็งที่แพร่กระจายมาที่กระดูกมีเกือบทุกชนิดนะคะ แล้วก็มักกระจายในช่วงท้ายๆนะคะ มี มะเร็งนะคะที่กระจายมาที่กระดูกตั้งแต่ระยะต้นเหมือนที่กล่าวไว้ข้างต้นนะคะ แล้วก็ โรคมะเร็งกระดูกชนิดปฐมภูมิเป็นกลุ่มมะเร็งที่พบได้น้อยจากสถิติของสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะ พบอุบัติการแค่ 0.8 คนต่อประชากรแสนราย ซึ่งพบได้ค่อนข้างน้อย แล้วก็เป็นโรคมะเร็งที่เกิดขึ้นทุกวัยนะคะ แล้วก็วัยเด็กเนี่ยจะเจอค่อนข้างเยอะนะคะ เหมือนที่กล่าวไว้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ โรคมะเร็งกลุ่มชนิดทุติยภูมิเป็นโรคมะเร็งที่เกิดจากการแพร่กระจายของมะเร็งกลุ่มอื่นๆนะคะ เหมือนที่กล่าวไว้แล้ว ดังนั้นนะคะ เราจึงเข้าใจแล้วนะคะว่าปฐมภูมิเนี่ยคือเกิดขึ้นเองและทุติยภูมิก็เกิดจากการที่มะเร็งตัวอื่นกระจายมานั่นเองนะคะ โรคมะเร็งกระดูกเนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจน ปัจจุบันมีหลักฐานว่า พบเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือโรคมะเร็งอาจจะเกี่ยวกับความผิดปกติของยีนในร่างกายนะคะ อาจจะเกิดจากการกระตุ้นโดยสิ่งแวดล้อม เช่นกลุ่มสารเคมียาฆ่าแมลงรังสีนะคะ คนที่ทำงานอยู่ใกล้กับสารเคมีต่างๆ หรือทำงานที่เกี่ยวกับการใช้รังสีหรือทางการแพทย์ทำให้มีโอกาสเกิดโรคมะเร็งได้นะคะ หรือสาเหตุอันที่ 3 เกิดจากการรักษาในปัจจุบัน เช่นการให้เคมีบำบัด การให้รังสีรักษา เหล่านี้ก็กระตุ้นให้เกิดมะเร็งได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเขาเรียกว่าโลกาภิวัตน์ โรคบางอย่างเนี่ยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ง่ายนะคะทำให้เกิดมะเร็งได้เยอะขึ้น โรคมะเร็งกระดูกเนี่ยมีได้สูงแถบยุโรปนะคะ ซึ่งปัจจุบันโรคเหล่านี้เนี่ยก็ได้เกิดขึ้นในบ้านเราค่อนข้างเยอะ แต่เป็นชนิดที่ไม่ทราบสาเหตุของการเกิด ในอนาคตอาจจะมีการเกิดของโรคนี้มากขึ้น ดังนั้นนะคะ สาเหตุที่แท้จริงของมะเร็งกระดูกเนี่ยก็อาจจะเกิดจากหลายๆอย่างประกอบกันขึ้นมาเหมือนที่กล่าวไปนะคะ ลักษณะทางคลินิกของโรคนะคะ โรคมะเร็งกระดูกเนี่ยชนิดปฐมภูมิผู้ป่วยมักจะปวด แล้วก็มีอาการปวดข้อนะคะ แตกต่างจากการปวดทั่วไปเป็นการปวดแบบทุกข์ทรมานนะคะ ปวดตลอดเวลา แล้วก็ปวดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะปวดมากในเวลากลางคืนที่มีอากาศเย็นนะคะ มีก้อนเกิดขึ้น มีการผิดรูปของอวัยวะ เช่นแขนขาผิดรูปกระดูกหักแบบมีพยาธิสภาพ หรือหักแบบไม่มีเหตุในการหักเดินแล้วก็หักเองอย่างนี้นะคะ ซึ่ง จะพบแบบ โดยบังเอิญโดยที่ผู้ป่วยไม่มีอาการของรอยโรคมาก่อนนะคะ แต่ถ้าผู้ป่วยมีการตรวจร่างกายประจำปีนะคะ หรืออาจจะเจอจากเกิดอุบัติเหตุเล่นกีฬาในโรงเรียนแล้วไปเอ็กซเรย์พบกลุ่มนี้ก็จะมีเหมือนกันนะคะ ที่เราค้นเจอสาเหตุของโรคมะเร็งกระดูกได้ ส่วนโรคมะเร็งกระดูกชนิดทุติยภูมิเนี่ยผู้ป่วยมักมีอาการปวดเรื่องก้อนเนี่ยไม่เห็นชัดนะคะ แต่มีภาวะกระดูกหักโดยเกิดจากพยาธิสภาพ เช่นยกของแล้วก็กระดูกหักเดินหกล้มแล้วก็หัก นอกจากนี้อาการทางระบบประสาท เช่นมีอาการชาอ่อนแรงจนกระทั่งเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็มีนะคะ บางครั้งอาจจะตรวจเจอโดยบังเอิญนะคะ ข้อแตกต่างระหว่างมะเร็งกระดูกชนิดปฐมภูมิและมะเร็งกระดูกชนิดทุติยภูมิคือ ปฐมภูมิเนี่ยจะเด่นเรื่องก้อน แล้วก็มีการผิดรูปของอวัยวะแขนขาหรือระยางนั่นเอง ส่วนทุติยภูมิเนี่ยจะไม่เด่นเรื่องก้อน แต่จะเกิด สถานการณ์คือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อไปเลยนะคะ นี่คือความแตกต่างกันนะคะ ต่อมาความรุนแรงของโรคมะเร็งกระดูก โรคมะเร็งกระดูกชนิดปฐมภูมิค่อนข้างรุนแรง ผู้ป่วยมีอัตราการตายสูง ถ้าผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษานะคะ ยกตัวอย่างของมะเร็งกระดูกปฐมภูมิที่เรียกว่าออสติโอซาโคมาซึ่งเป็นโรคมะเร็งกระดูกชนิดที่พบบ่อยในเด็กมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าผู้ป่วยไม่รับการรักษาเนี่ยก็จะเสียชีวิตไม่เกิน 2 ปีนะคะสำหรับโรคมะเร็งกระดูกทุติยภูมินะคะ ก็เช่นผู้ป่วยเป็นมะเร็งที่เต้านมก่อนแล้วก็กระจายไปที่กระดูกนะคะ ผู้ป่วยสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานขึ้นนะคะ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดแล้วกระจายมาที่กระดูก ก็เวลาก็ ที่มีชีวิตอยู่ก็อาจจะสั้นประมาณ 6 เดือน ผู้ป่วยก็อาจจะเสียชีวิตนะคะ ทั้งนี้ความรุนแรงของโรคเนี่ยขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็งที่กระจายมาด้วยนะคะ ดังนั้นเราต้องปกป้องตนเองนะคะ ว่าทั้งแบบชนิดปฐมภูมิและทุติยภูมิเรารู้แล้วนะคะว่า เราจะปกป้องตนเองยังไงนะคะ โรคมะเร็งกระดูกชนิดปฐมภูมิจะมีข้อดีคือถ้าพบในระยะต้นและยังไม่มีการแพร่กระจาย ผู้ป่วยก็อาจได้รับการรักษาให้หายขาด เพียงแต่ว่าโรคมะเร็งกระดูกเนี่ยไม่เหมือนชนิดอื่นนะคะ ตรงที่ไม่สามารถตรวจก่อนได้ ต้องอาศัยการสังเกตของญาติพี่น้องพ่อแม่นะคะ ที่ดูแลเด็กอยู่นะคะ เพราะว่าเสี่ยงเจอมากก็คือในเด็กนั่นเองนะคะ ว่าบุตรหลานของเรามีความผิดปกติหรือไม่นะคะ จากการเล่นกีฬา การตรวจวินิจฉัยแยกโรคนะคะ การเอ็กซเรย์กระดูกดูตำแหน่งที่ปวด 1 ช่วยได้นะคะ 2 การตรวจ MRI ก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็มีข้อดีของการตรวจ MRI ก็คือสามารถบอกขนาดของมะเร็งที่แท้จริงได้ แล้วก็มีการวางแผนในการรักษาหรือผ่าตัดนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยก็จะได้รู้ว่าควรจะเก็บขาไว้หรือตัดขาทิ้งนะคะ MRI มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะมีอุปกรณ์หรือทำในโรงพยาบาลขนาดใหญ่เท่านั้นนะคะ รังสีแพทย์ที่ใช้เครื่อง MRI จะต้องได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดี แล้วก็ทำให้มีความแม่นยำในการตรวจนะคะมากขึ้น นะคะ การตรวจชิ้นเนื้อนะคะ ก็คือการนำเอาชิ้นเนื้อนะคะ มาตรวจเพื่อการวินิจฉัยและบอกโรคของบอกระยะของโรคด้วยนะคะ ว่าสัมพันธ์อย่างไร แล้วก็เพื่อวางแผนในการรักษาผู้ป่วย โดยปกติมะเร็งกระดูกจะกระจายไปที่2อวัยวะ คือกระจายไปที่ปอดและกระจายไปที่กระดูกชิ้นอื่น ซึ่งต่อมานะคะต้องมีการวินิจฉัยเพิ่มเติมนะคะ คือการเอ็กซเรย์ปอดหรือ CT สแกนปอดด้วยนะคะ การทำ CT สแกนปอดจะละเอียดและรวดเร็วกว่า ส่วนการทำ bone scan นะคะ เพื่อดูการกระจายของกลุ่มมะเร็งเนี่ย จะสามารถทำได้เฉพาะบางจุด แล้วก็การแปลผลจะต้องอาศัยความชำนาญนะคะ ของนักรังสีวิทยานะคะ การรักษาโรคมะเร็งกระดูกนะคะวินิจฉัยได้ทั้งชิ้นเนื้อและระยะของโรคแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นการสรุปขั้นตอนของการรักษา ซึ่งวัตถุประสงค์ของการรักษามะเร็งกระดูกทั้ง2ชนิด ทั้งปฐมภูมิและทุติยภูมินั้นแตกต่างกันนะคะ โดยปฐมภูมิเนี่ยหวังว่าให้ผู้ป่วยหายขาดจากโรค ซึ่งกระบวนการทำอย่างเพื่อการรักษาชีวิตของผู้ป่วย แล้วก็การรักษาโรคมะเร็งกระดูกชนิดทุติยภูมินั้นไม่ได้หวังเพื่อรักษาให้หายนะคะ แต่เพียงแต่ให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ประคับประคองไว้นะคะ การรักษาโรคมะเร็งกระดูกชนิดปฐมภูมิเนี่ยในปัจจุบันใช้การรักษาคือการผ่าตัด การให้เคมีบำบัด หรือการใช้รังสีรักษาที่เรียกว่าการรักษาร่วมนะคะ ส่วนการรักษามะเร็งกระดูกชนิดทุติยภูมินั้น การรักษาเป็นการรักษาร่วมเหมือนกัน ก็คือใช้เคมีบำบัด แล้วก็การใช้รังสีรักษา ส่วนการผ่าตัดนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการรักษาที่จะเพื่อประคับประคองและทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้นนะคะ จุดประสงค์ส่วนใหญ่นะคะ การรักษาโรคมะเร็ง กระดูกชนิดปฐมภูมินะคะ การรักษาโดยการผ่าตัดก็คือนำเนื้องอกออกจากผู้ป่วยให้หมด ซึ่งมีอยู่ 2 วิธีคือการตัดอวัยวะ คือตัดแขนขา บางส่วนที่เป็นมะเร็งออก ตัดเฉพาะส่วนของตัวกระดูกที่เป็นเนื้อ งอกหรืออาจจะใช้วิธีใหม่ ซึ่งเพิ่งนำมาใช้ในประเทศไทยนะคะ แต่การรักษาโดยวิธีนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ได้กับผู้ป่วยทุกรายนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของก้อนมะเร็งและความเหมาะสมความพร้อมของผู้ป่วยแต่ละรายด้วย การตัดอวัยวะนะคะ สมัยก่อนตัดอวัยวะเป็นเรื่องที่ผู้ป่วยทุกรายต้องกังวลนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ไปถึงตรงจุดนั้น โดยเฉพาะเด็กนะคะ ในปัจจุบันเทคโนโลยีของขาเทียมเนี่ยสามารถนำมาใช้แทนนะคะ ขาจริงที่ถูกตัดออกไปได้นะคะ แล้วก็เรื่องของวัสดุและความสะดวกสบายในการใช้อุปกรณ์เทียมนะคะ ก็ไม่ค่อยพบปัญหาเท่าไหร่นักนะคะ ผู้ป่วยสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนคนปกติ หลังจากผ่าตัดแล้วก็ต้องมีการทำกายภาพบำบัดฝึกการเดินนะคะ แล้วก็การคิดบวกนะคะ เพื่อให้คนไข้เนี่ยรู้สึกให้ความร่วมมือนะคะ แล้วก็ไม่สิ้นหวังกับชีวิตนะคะ เพราะว่าการใช้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญในการบำบัดนะคะ ระยะของมะเร็งกระดูกปฐมภูมิแบ่งออกเป็น 4 ระยะขึ้นอยู่กับการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง ซึ่งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งจะมี 2 กลุ่ม คือเซลล์มะเร็งแบ่งตัวสูงและเซลล์มะเร็งแบ่งตัวต่ำ ก็จะสรุปว่า มะเร็งกระดูกปฐมภูมิจะมีทั้งหมด 4 ระยะ ระยะที่ 1 ก็คือก้อนมะเร็งลุกลามจากจุดเดียวในกระดูก และเป็นเซลล์มะเร็งแบ่งตัวต่ำ ระยะที่ 2 ก้อนมะเร็งลุกลามจุดเดียวในกระดูก แต่เป็นเซลล์มะเร็งแบ่งตัวสูงนะคะ ระยะที่ 3 ก้อนมะเร็งลุกลามหลายจุดในกระดูก หรือลุกลามเข้าเนื้อเยื่อหรืออวัยวะข้างเคียงของกระดูก ส่วนระยะที่ 4 เป็นระยะสุดท้ายของมะเร็งกระดูกปฐมภูมินะคะ คือมะเร็งลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลืองและแพร่กระจายเข้าสู่กระแสเลือด ซึ่งมักแพร่กระจายไปสู่กระดูกส่วนอื่น เช่นปอดและไขกระดูกด้วยนะคะ อันนี้เป็น ระยะของมะเร็งกระดูกชนิดปฐมภูมินะคะ การทำ Recycling Boneness นะคะ เป็นการนำเทคโนโลยีของญี่ปุ่นเข้ามาใช้ โดยนำกระดูกผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งกระดูกที่ถูกตัดออกไปแล้วนำมาทำลายเซลล์มะเร็ง ซึ่งการทำลายเซลล์มะเร็งก็ทำได้หลายวิธี เช่นการฉายรังสี โดยให้ปริมาณรังสีที่สูงมากทำให้เซลล์มะเร็งในกระดูกตายหมด จากนั้นก็เอาตัวเซลล์มะเร็งที่ตายออก แล้วนำกระดูกชิ้นนั้นใส่เข้าไป และนำกลับเข้าไปให้ผู้ป่วยเหมือนเดิมนะคะ อาจจะนำกระดูกชิ้นนั้นไปใส่เหล็ก หรือนำกลับไปให้ผู้ป่วยเหมือนเดิมนะคะ การนำกระดูกผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งไปแช่ในไนโตรเจนเหลวนะคะ อุณหภูมิ-167 องศาเซลเซียสเพื่อทำลายเซลล์มะเร็งนะคะ ซึ่งทางโรงพยาบาลรามาธิบดีก็เริ่มมีการใช้แบบนี้แล้วนะคะ แต่การนำกระดูกเหล่านี้ไปทำกรรมวิธีเหล่านั้นทำให้คุณภาพของกระดูกเนี่ยเสียไป ดังนั้นกระดูกอาจจะหักง่ายไม่เหมือนกระดูกทั่วไป และมีระยะเวลาการใช้งานแค่ 5 ปีเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็น recycling นะคะ bone net นะคะ เป็นวิธีการรักษาแบบใหม่นะคะ ส่วนการรักษาโรคกระดูกชนิดมะเร็งกระดูกชนิดทุติยภูมินะคะ เป็นการรักษาเพื่อให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยก็คือ 1 ผู้ป่วยจะต้องไม่ปวด 2 ทำอย่างไรให้ป่วยกลับมาใช้อวัยวะที่เป็นอยู่ได้ทันทีนะคะ เช่นผู้ป่วยกระดูกหักเมื่อผ่าตัดเสร็จแล้วก็สามารถกลับมาเดินได้เป็นต้นนะคะ และทำอย่างไรให้ผู้ป่วยพึ่งผู้อื่นน้อยที่สุด ถ้าสามารถทำให้ผู้ป่วยกลับมาช่วยตัวเองได้ เขาก็จะมีความรู้สึกว่า ดีนะ แล้วก็ไม่เป็นภาระไม่เสียคุณค่าในตัวเองนะคะ ดังนั้นผู้ป่วยก็จะอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป นี่คือหลักของการรักษาโรคมะเร็งกระดูกชนิดทุติยภูมินะคะ ซึ่งเกิดจากการรามจากมะเร็งส่วนหนึ่งมาหาอีกส่วนหนึ่ง แล้วมาจบที่มะเร็งกระดูกที่บริเวณกระดูกนะคะ การผ่าตัดนะคะจะเป็นเรื่องของการเสริมกระดูกที่เสียหายให้แข็งแรง ยกตัวอย่างผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งกระดูกที่สันหลังทำให้กระดูกสันหลังยุบตัว การผ่าตัดก็จะใส่เหล็กเข้าไปค้ำนะคะ เพื่อไม่ให้กระดูกหลังทรุดตัว และมีการ ป้องกันไม่ให้การกดไขสันหลังนะคะ การผ่าตัดเพื่อไปตัดตำแหน่งที่กดออกไปเป็นต้นนะคะ ในกรณีที่มีการกดไขสันหลังอยู่นะคะ การรักษาแบบตัดกระดูกออกไปเนี่ยแทบไม่ค่อยทำในผู้ป่วยโรคมะเร็งชนิดทุติยภูมิเนื่องจากมีค่าใช้จ่ายสูง แต่ในปัจจุบันนะคะ แนวคิดของการรักษาเปลี่ยนไปนะคะ ยกตัวอย่างผู้ป่วยมะเร็งโรคต่อมลูกหมาก หรือมะเร็งเต้านมนะคะ ที่มีชีวิตอยู่ประมาณ 20 ปี แม้ว่ามะเร็งจะกระจายไปที่กระดูกผู้ป่วยก็ยอมผ่าตัดเอากระดูกออกและใส่เหล็กแทนนะคะ ลักษณะนี้เรียกว่า active นะคะ เป็นโรคมะเร็งกระดูกชนิดทุติยภูมิที่ไม่สามารถรักษาด้วยวิธีการ recycling bone net นะคะ เนื่องจากกระดูกเนี่ยเป็นมะเร็งทั้งหมดไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งนะคะ ซึ่ง เราจะต้องไล่ตามทันการรักษาแนวใหม่ๆด้วยนะคะ การติดตามการรักษาโรคมะเร็งกระดูก ในกรณีโรคมะเร็งกระดูกชนิดปฐมภูมิจะมีการติดตามการรักษาคือเมื่อผ่าตัดไปแล้วมะเร็งจะเกิดซ้ำหรือไม่ อันนี้เป็นประเด็นที่1นะคะ และประเด็นที่2คือมะเร็งมีการกระจายไปที่ปอดหรืออวัยวะ หรือกระดูกหรือไม่นะคะ โดยจะกลับมานะคะ โดยจะมีการกลับมาเอ็กซเรย์หรือ bone scan เป็นระยะระยะประมาณ 80% ของผู้ป่วยจะมีการกลับซ้ำหรือเป็นซ้ำภายใน 2 ปี ผู้ป่วยที่เหลืออยู่ประมาณ 20% ก็จะประมาณ 5 ปีนะคะ พอหลังจาก 5 ปีเปอร์เซ็นต์การกลับเป็นซ้ำของโรคมะเร็งเนี่ยมักจะ มีการกระจายของมะเร็งลดลงไปมากนะคะ ถ้าเกิน 5 ปีไปแล้วไม่เกิดความเป็นซ้ำของโรคแสดงว่าหายขาดนะคะ ก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะคะ ถ้ามะเร็งหายขาดได้นะคะ คราวนี้เทคโนโลยีในปัจจุบันที่ใช้ในการรักษาโรคมะเร็งกระดูก ปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่พัฒนานะคะ ในการผ่าตัดก็คือการผ่าตัดแบบ มินิมอลนะคะ invasive surgery นะคะ ซึ่งเป็นการผ่าตัดแบบเจาะรูนะคะ ก็มีการพัฒนา เพื่อรักษาโรคมะเร็งกระดูกในผู้ป่วยเริ่มต้นนะคะ ซึ่งให้มาพบแพทย์เร็วขึ้นวิธีการนะคะ เมื่อตรวจเจอปุ๊บว่าเริ่มมีการก่อเซลล์มะเร็งขึ้นที่จุดใดจุดหนึ่งในกระดูกก็จะทำการเจาะรูที่กระดูกตรงนั้นนะคะ จากนั้นก็ใช้โพรบนะคะ ตัวเส้นที่ให้ความร้อนนะคะ ผ่านระบบแรงสั่นสะเทือนนะคะ ในความร้อน ไปทำลายเซลล์มะเร็งนะคะ ซึ่งเราเริ่มทำในผู้ป่วยประมาณ 2-3 รายแล้วก็ได้ผลดีนะคะ แล้วก็คิดว่าผู้ป่วยจะต้องเข้ามาในระยะเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ถึงจะหายนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีในอนาคตที่เริ่มนำมาใช้กันนะคะ ในอนาคตเรื่องมะเร็งกระดูกอาจจะไม่ได้ใช้ไม่ใช่โรคที่รักษาโดยการผ่าตัดอีกต่อไป อาจจะให้ยากลุ่ม targeted therapy นะคะ เป็นการรักษาโดยใช้ยาเข้าไปรักษายีนโดยตรง ซึ่งตอนนี้ก็มีการค้นพบแล้วก็ มีการ เฉพาะเจาะจงเรื่องยีนนะคะ กับโรคมะเร็งกระดูกนะคะ แล้วก็พบว่ามะเร็งกระดูกจะแตกต่างจากโรคมะเร็งอื่นๆนะคะ คือในก้อนมะเร็งกระดูกจะมียีนอยู่หลายชนิด และยีนแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกัน จึงไม่สามารถบอกได้ว่ามะเร็งกระดูกมียีนที่เป็นยีนชนิดเดียวกัน ดังนั้น targeted therapy จึงยังเข้าไม่ถึงจนกว่าจะสามารถทราบว่าเป็นมะเร็งกระดูกที่มียีนอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง นี่ก็คือเป็นแนวทางนะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าอันนั้นก็คือส่วนประกอบของการดูแลตัวเองนะคะ กับการพบแพทย์และการวางแผนรักษา ก็คือในกลุ่มของมะเร็งกระดูกเนี่ยจะเจอตั้งแต่เด็กนะคะ และที่สำคัญก็คือเป็นแบบปฐมภูมิเนี่ยมีโอกาสที่จะรักษาให้หายขาดได้อยู่นะคะ ส่วนแบบทุติยภูมิเราแค่ประคับประคองและทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีชีวิตที่มีความสุขยืนยาวไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นนะคะ การรับประทานอาหารซึ่งจะช่วยชะลอนะคะอาการเกิดมะเร็งนะคะ ซึ่งวันนี้ขอนำเสนอ2อย่างนะคะ ซึ่งเป็นหัวใจจริงๆในการช่วยบำบัดและกระตุ้นนะคะ แล้วก็มีฤทธิ์กระตุ้นปกป้องมะเร็งทุกชนิดได้นะคะ ก็คือขิง ขิงมีสารเคมีธรรมชาติที่ไปช่วยกระตุ้นเอนไซม์กลูตาไทโนเอสนะคะทรานสเฟอเรสนะคะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันมะเร็งได้ แล้วก็ยังพบอยู่ในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหลายตัวนะคะ ก็มีการลดการอักเสบในลำไส้ได้อีกด้วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ แล้วก็แก้เมารถเมาเรือ ซึ่งขิงเนี่ยสามารถป้องกันแก้การอาเจียนได้หลังจากผ่าตัด และยังทำให้ผู้ป่วยที่รับเคมีบำบัดมีอาการคลื่นไส้อาเจียนลดลงนะคะ อันนี้คือข้อดีของขิง ส่วนชาเขียวนะคะ เป็นอีกหัวใจหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ เพราะว่า ในชาเขียวเนี่ยนะคะ มีอีพิกอโลนะคะ แคททีซินกาเลตนะคะ ซึ่งเป็นสาร EGCG นะคะ ที่พบได้มากใน ในชาเขียวแล้วก็มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระช่วยในการขับสารพิษ สามารถกวาดล้างอนุมูลอิสระที่เป็นตัวกัดกร่อน DNA ในกระแสเลือดลงได้ จึงส่งผลให้ป้องกันความเสื่อมของเซลล์และอวัยวะต่างๆภายในร่างกาย ตัวชาเขียวยังมีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่มีภาวะเครียดจากการทำงานสูง แล้วก็คนที่อยู่ในกลุ่มที่เข้าโปรแกรมการกำจัดไขมันหรือลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็มีการพิสูจน์แล้วว่าสารต้านอนุมูลอิสระในชาเขียวเนี่ยสามารถช่วยชะลอความแก่ชราแล้วก็ช่วยคงความอ่อนเยาว์ไว้ได้นะคะ สวยใสนั่นเองนะคะ แม้ในอาหารกลุ่มอื่นจะมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีวิตามินบีเบต้าแคโรทีนนะคะ แต่เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยในชาเขียวเนี่ยจะมีโพลีฟีนอลนะคะอยู่เหนือ กว่าอาหารทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นมีคุณสมบัติเด่นช่วยต้านอนุมูลอิสระจริงๆนะคะ ก็นำเสนอไว้แค่2ตัวซึ่งเป็นตัวเด่นสำหรับเรื่องมะเร็ง ก็คือขิงกับชาเขียว เพื่อจะได้รู้ว่าโอ้อาหารก็ปกป้องมะเร็งได้นะ แล้วก็ถ้ากินอาหารเป็นก็ช่วยได้จริงๆนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบ แล้วก็ช่วยทำให้ระบบการ หรือภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นได้นะคะ แล้วก็มีสารอาหารตัวอื่นอีกที่มีประโยชน์มากมายนะคะ ในมะเร็งแต่ละตัวนะคะ หมอก็ได้กล่าวไว้เกือบทุกอย่างนะคะ ดังนั้นนะคะ หัวใจสำคัญของการทำความเข้าใจเรื่องมะเร็งกระดูก ที่ว่าบอกว่าสามารถป้องกันได้แล้วก็ไม่ต้องตัดขาก็มีจริงๆนะคะ ตอนนี้กำลังพัฒนานวัตกรรม คิดค้นต่อยอดกันอยู่นะคะ ในกลุ่มคุณหมอออร์โธปิดิกนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านได้เข้าใจนะคะ ว่าวัตถุประสงค์ของการรวบรวมเนื้อหามาเพื่อให้ทุกท่านรู้ว่า ถ้าได้คิดว่าเป็นมะเร็งกระดูกแล้วนะคะ จะต้องผ่าตัดหรือต้องเสียขา แต่นวัตกรรมสมัยนี้ก็มีขาเทียม มีอวัยวะเทียมให้ ซึ่งทำงานได้ดีไม่แพ้อวัยวะจริงนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านมีความหวังอยู่ได้อย่างมีความสุข แต่ถ้าทุกท่านไม่มีมะเร็งได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ดังนั้นอาหารการกินนะคะ ก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยผลักดันมะเร็งออกจากร่างกายเราได้ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คิดว่าถ้าเป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตามหมอปอได้ที่ Facebook ดร.วริศราดาวันนะคะ ส่วน YouTube ก็ Hug Health and Herb นะคะ Line แอดนะคะ ก็สแกน QR Code ตัวนี้นะคะ เพื่อเข้ามาสอบถามปัญหาเรื่องสุขภาพ แล้วก็พูดคุยกันแนวทางปฏิบัติ ในการดูแลรักษาตนเองอย่างถูกวิธีด้วยสมุนไพรนะคะ หรือบูรณาการร่วมนะคะ ถึงอาการและการป้องกันตนเองอย่างองค์รวมนะคะ ก็อยากฝากทุกท่านว่าสุขภาพดีไม่มีขายค่ะ แต่เราต้องป้องกันตัวเองได้ด้วยอาหารที่เรารับประทานทุกวัน บริโภคให้เป็นนะคะ แล้วเราจะเก่งนะคะ แล้วเราก็จะสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ